ไอ้จุก ไอ้จุก เอ็งไม่มีเบอร์นะและเอ็งจะโทรหาเขาได้ยังไงฮะไหนเอ็งบอกข้าสิ
มีไลน์หรือเปล่า IG inbox หลังไมค์ไปก่อนก็ได้อาจารย์
โอ้โหไอ้จุกเอ็งนี่เซียนเกินไปแล้วนะฮะ ข้าบอกให้เลยถ้าเอ็งมีบุญวาสนานะเอ็งได้ไปเกิดก็คงได้เจอกัน
พูดแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย
เหรอ มีธุระอะไรไม่ทราบ
ข้าวที่แล้วงวด2เนี่ยยังจ่ายให้ผมไม่ครบเลยนะครับอาจารย์มาจ่ายมา
เล่นนอกบทจ้างอย่างทำอีกอย่างเอาท่าอีกปืนมาจากไหน ฮะ
อาจารย์
หรือว่า ถ้าไม่จ่ายเนี่ย ก็เอาให้มันเสียชื่อเสียงไปทั้งสองฝ่ายเลยดีไหม
โอ้
กล้าเปล่า
โธ่ ทุย ไอ้สภาพขี้ยางเองแล้วใครจะเชื่อ อย่างข้าเนี่ยเว้ยบุตรีเว้ยว้าวฝี ฝา นี่เชื่อไหมโอ้โหวิญญาณนี่เฮี้ยนจริงๆเนี่ยเวลาลงเองนี่นะโอ้โหดูศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นไปไม่น่าเชื่อเลยนะข้านี่เชื่อไหมคนนี่ลุกไปหมดเลย
เหรอ
<laughs> ใช่
ไอเนี่ยมันหมอผีลวงโลกครับ
อ้าว
เอาไปโพสต์ประจานเลยครับ
อ้าว
ไง
อ้าว
ขี่ยาบอกฮะข้ามกับขี่ยาสองข้ามกับขี่ยา
อ้าว
ถ้าขี้ยาพูดคนอาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าคนมีการศึกษาเข้าไปโพสต์ออกสื่อ หมดทางทำมาหากินแน่ ไอ้หมอผี ทุย อยากจะขำไม่ภาษาตุรกีอย่างไรหมอผี อย่าไปเชื่อมันนะครับ ลวงโลก
เออคือ
อาจารย์
อะไรอ่ะ
ก็บอกเขาไปดีว่าวันนั้นเปรตพ่อเขามาสิงจริง
จริงเหรอ
จริงๆนะอาจารย์คนนี้แม่หนูอย่าโกหกเขานะ
เออ คือ
ยังไม่จบอีกใช่ไหม
คือว่าคือผมต้องอธิบายคุณฟังนะฮะว่า
ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย
เปรตพ่อคุณมาสิงจริงๆครับ
พอได้แล้ว
ยังไม่พอบอกให้เขาฟังก่อน
ยังไม่พอ ฟังก่อนครับ
มีความสุขมากใช่ไหม ที่หากินบนความอ่อนแอของคนอื่น มีความสุขมากใช่ไหม ที่ทำลายความหวังลมๆแล้งๆของคนที่ไม่เหลืออะไรเลยแบบเนี้ย คุณมันใจร้าย ใจร้ายเกินไปแล้ว
คุณครับไอ้กรณีนี้คือว่าจะพระคุณ
อาจารย์เพราะอาจารย์คนเดียวเลยเห็นไหมแม่หนูไม่นั่นแล้ว
แม่งไปแล้วแล้วจะให้ข้าทำไงอ่ะ
เพราะอาจารย์
กรรมของไอ้ภูแท้ๆ
พ่อจ๋า มันไม่มีทางไหนอีกเลยใช่ไหม ที่หนูจะช่วยพ่อได้ หนูเป็นลูกที่แย่ แย่มากจริงๆ
Bugaboo Inter